สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกันอยู่ กับ Nokia C31 รุ่นปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆ และบอกเลยว่าคราวนี้ Nokia กลับมาอีกครั้งพร้อมความตั้งใจที่จะมอบความคุ้มค่าและดีไซน์ที่ดูดีเกินราคาให้กับผู้ใช้งานทุกคน ไปดูกันว่ามือถือรุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจ และทำไมมันถึงอาจเป็นตัวเลือกที่คุ้มที่สุดในปีนี้ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่า Nokia C31 2026 ยังคงสืบทอดดีไซน์ที่เรียบง่าย สไตล์มินิมอลที่เป็นเอกลักษณ์ของโนเกียแต่คราวนี้มีการปรับรายละเอียดให้ดูพรีเมียมขึ้น ฝาหลังเป็นผิวด้านที่ช่วยลดรอยนิ้วมือ และมีเส้นสายที่ดูทันสมัยจับแล้วรู้สึกกระชับมือน้ำหนักถือว่ากำลังดีไม่หนักหรือเบาจนเกินไปเหมาะกับการใช้งานทั้งวัน หน้าจอของ Nokia C31 2026 ขนาด 6.7 นิ้วความละเอียด HD บวกแม้จะไม่ใช่จอความละเอียดสูงแบบรุ่นเรือธง แต่ภาพที่ได้คมชัดสีสันสดใสดู YouTube หรือ Netflix เพลินแน่นอนแถมยังมีฟีเจอร์ป้องกันแสงสีฟ้า ช่วยถนอมสายตาเวลาจ้องจอนานๆ ในเรื่องของกล้อง Nokia C31 2026 มาพร้อมกล้องหลัง 3 ตัวกล้องหลัก 1 3 MP บวกกล้อง Depth Sensor 2 MP บวกกล้อง Macro 2 MP ที่น่าประทับใจคือซอฟต์แวร์กล้องที่โนเกียปรับปรุงใหม่ทำให้การถ่ายภาพในที่แสงน้อยดีกว่าที่เคยเป็นมา ภาพออกมาดูสว่างขึ้นรายละเอียดครบและโหมด Portrait ก็เบลอหลังได้เนียนพอสมควรส่วนกล้องหน้าให้มา 8 MP เหมาะสำหรับถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอล ภาพที่ได้ถือว่าโอเคในเรทราคา ด้านประสิทธิภาพ Nokia C31 2026 ใช้ชิป Octa Core รุ่นใหม่ที่ถึงแม้จะไม่ได้แรงเท่ารุ่นท็อป แต่เพียงพอสำหรับใช้งานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นแชทเล่นโซเชียลหรือดูวิดีโอ YouTube และยังเล่นเกมเบาๆได้สบายแรมให้มา 4 GB และความจุภายใน 64 GB หรือ 128 GB สามารถเพิ่ม microSD card ได้อีกทำให้ไม่ต้องห่วงเรื่องความจำเต็มเร็ว สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของ Nokia C31 2026 คือแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงที่โนเกียการันตีว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 2 วันจริงๆ ซึ่งจากที่ลองใช้งานดูทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงค่ำเหลือแบตเกินครึ่งถือว่าประหยัดพลังงานดีมากเหมาะกับคนที่ต้องการมือถือที่อึด ไม่ต้องชาร์จบ่อย ระบบปฏิบัติการของรุ่นนี้เป็น Android 14 Go Edition ที่ทำงานลื่นไหลเรียบง่าย ไม่มีแอปขยะติดเครื่องมาให้รก และที่สำคัญโนเกียยังคงการันตีการอัปเดตความปลอดภัยให้ยาวๆสบายใจได้ อีกจุดที่อยากชมคือเรื่องของเสียง ลำโพงของ Nokia C31 2026 แม้จะเป็นรุ่นราคาประหยัดแต่เสียงที่ออกมาชัดเจน และดังพอสมควรฟังเพลงดูคลิปเพลินๆได้เลย และยังมีรูหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร สำหรับคนที่ยังใช้หูฟังสายอยู่ด้วยสำหรับคนที่กังวลเรื่องความปลอดภัย รุ่นนี้มีระบบสแกนลายนิ้วมือด้านหลัง และระบบปลดล็อกด้วยใบหน้าซึ่งตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วทำให้ใช้งานได้สะดวกไม่ต้องพิมพ์รหัสให้เสียเวลา โดยรวมแล้ว Nokia C31 2026 เป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับคนที่ต้องการมือถือราคาไม่แพง แต่ได้ดีไซน์ดูดี แบตอึดกล้องใช้งานได้จริง และประสบการณ์ใช้งาน Android ที่ลื่นไหลไม่มีอะไรซับซ้อนเหมาะทั้งนักเรียนนักศึกษาคนทำงานหรือคนที่อยากได้เครื่องสำรอง สุดท้ายนี้ถ้าใครเป็นแฟนโนเกียหรือกำลังหามือถือราคาเบาๆ ที่คุ้มค่าใช้งานได้ดีในชีวิตประจำวัน Nokia C31 2026 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ